กรมธรรม์ประกันภัย สำคัญมากจะเป็นสมุดเล่มหนึ่ง เล่มเหมือนประเภทแบบเปิดงานอะไรสักอย่างอะที่ประธานก็จะต้องมีสมุดเปิดมา เหมือนเป็นแฟ้มอะ แฟ้มหนังๆแฟ้มอะไรเปิดมา อ้าววันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเปิด งานพิธี อะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปเนี่ยจะมีแฟ้มอยู่คือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมี คือจะเป็นแบบว่าอะไรที่เป็นใสๆเหมือนโอบามาเวลากล่าวจะมีตัวอักษรวิ่งแล้วคนอื่นมองไม่เห็นว่าโอบามาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ผมไม่เข้าใจ มันจะต้องมายืนกล่าวแล้วต้องใส่สูทด้วยนะ อ๋อเออมีมีดอกไม้อันหนึ่งติดมา คือติดไว้ทำไมก็ไม่รู้ผมผมยังแปลกใจแล้วเป็นงานผมนะ ผมจะให้มันติดดอกไม้จันทร์ ตรงตรงเสื้อมันนะ นั่นแหละ มันเป็นสมุดเล่มหนึ่งผมไม่ผมไม่ทราบว่าคุณเคยเห็นหรือเปล่าสมุดเล่มนี้โอ้โหดูสวยมากเลยข้างในจะมีตัวหนังสือยิกยิกยิกเหมือนประมาณ text หรือตำราเรียน นั่นแหละเขาเรียกกรมธรรม์ ในแฟ้มอันนั้นมันมีสองส่วนด้วยกันสัญญา มีลายเซ็น ของประกัน ลายเซ็นเรา และกรมธรรม์คือรายละเอียดความคุ้มครอง คุ้มครองอะไรบ้างไม่คุ้มครองอะไรบ้าง อ้าวความคุ้มครอง ก็จะบอกว่าคุ้มครอง รถตรงนี้ มันก็จะพูดความคุ้มครองรถไม่คุ้มครองในกรณีทุจริตไม่คุ้มครองในกรณีที่ให้บุคคลอื่นยืมไปใช้ไม่คุ้มครองในกรณีที่ฟ้าผ่าไม่คุ้มครองในกรณีที่เมาไม่คุ้มครองในกรณีที่ตำรวจจับเออทำประกันทำไมวะไม่คุ้มครองอะไรสักอย่าง ไม่คุ้มครองกรณีรถหายอีกเอ้าไม่คุ้มครองด้วย อืมเราทำทำไมวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยก็คืออันนี้ มันเป็นภัยที่บอกกรณีกรณีต่างๆเขาเรียกว่าภัย peril นะภัย peril จะอยู่ในกรมธรรม์ สองส่วนด้วยกันสัญญาและข้อตกลงกรมธรรม์คือรายละเอียดความคุ้มครองที่เราเรียกว่าสัญญาคือ contract กรมธรรม์คือ policy เห็นไหมครับ policy ลุกกับรับ มีวัตถุดีโดประกัน เมื่อตกลงกันได้สัญญาเกิด จ่ายพรีเมียมมาเบี้ยประกันขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บ โอเคฉันคุ้มครองนะ ถ้าเกิดความเสียหายบอกเฮียเดี๋ยวเฮียเคลียร์ให้ นะเป็นอย่างนี้ เนี่ย นี่คือมันฟังก์ชันแบบนี้ เห็นไหม ยากไหม ประกันภัย นี่คือความหมายของประกันเลยนะ ยากไหม ไม่ยากเลย สิ่งที่สำคัญที่สุด อันนี้บอกไว้ก่อนเลย ประกันภัยเนี่ย โดยเฉพาะประกันวินาศภัย เป็นการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่ง การบริหารความเสี่ยงตรงนี้ เราต้องดูภัยก่อน ว่ามีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วค่อยทำ มีตัวอย่าง คุณรู้จักโซมาเลียใช่ไหม โซมาเลียเป็นประเทศที่เราเรียกว่า false state หรือไม่มีรัฐบาลหรือรัฐล้มเหลวอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้จะมีโซไอโซมาเลียจะมีโจรสลัดเยอะ หรือ piracy เยอะมาก คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้น เรือแล่นไป ถูกโจรสลัดประจำเลย ทำซื้อประกันครับ เขาซื้อเลยประกันบอกว่าโอ้แบบ เกรด A เลย เขาเรียกประกันภัยพวกนี้ประกันภัยสินค้า แล้วมีประกันภัยตัวเรือนะ สินค้าก็ซื้อ โอ้ยจะไปโซมาเลีย ประกันภัย ไอ ซี ซี Class A คุ้มครองทุกประเภท ยกเว้น โจรสลัด นี่ไง คือไอ้นี่ก็หลับหูหลับตาซื้ออย่างเดียวเลย ไม่ได้รู้เรื่องเลย เพราะฉะนั้นพิจารณาถึงภัยก่อนเถอะ ว่า เราใช้ทรัพย์อะไร